นักเรียนมาช้าหนวดครูขึ้นเลย เรียนนานหนวดขึ้น
เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะมาต่อนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดหน้าที่สองนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่สอง เรียนเห็นไหมคะ หน้าจอที่คุณครูแชร์ อ่าโอเค
เห็นค่ะ
ไปนะคะ ต่อไปจะเป็นการใช้และการดูแลอุปกรณ์ในการทำงาน การใช้และการดูแลอุปกรณ์ในการทำงานบ้าน อุปกรณ์ในการทำงานบ้านมันจะมีอะไรบ้าง
ไม้กวาด
อ่ะ เรามาทายคำจากภาพ
ไม้กวาด
นี่อ่านว่าอะไร
ไม้กวาด
อ่ะ อันนี้มอม้า อันนี้ไก่ อันนี้เด็ก อ่านว่า
ไม้กวาด
พี่จะมาแอบ
ไม้กวาดนะคะ ต่อมาคำนี้ คำนี้อ่านว่า
เอามือ
ไม้ถูพื้น
เออ อันนี้ม้านะคะ ม้า อันนี้พาน อ่านว่าไม้ถูพื้น
ไม้ถูบ้าน
อ่ะ
ไม่ได้สิโอ้ยกว่า
มาดูนะคะ มาดูอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านมีอะไรบ้างนะคะ อันแรก นักเรียนเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
ไม้กวาดดอกหญ้า
ไม้กวาดดอกหญ้า
ไม้กวาดดอกหญ้า อันนี้ล่ะคะ
ไม้กวาดดอกหญ้าไม้กวาด
ไม้กวาดหยักไย่ค่ะ
ไม้กวาดอยากใจ
หยากไย่ อ่า ไม้กวาดหยากไย่ อันนี้ล่ะคะ
ไม้ถูพื้นไม้ถูพื้น
ไม้ถูพื้
อ่า ไม้ถูพื้นนะคะ
น
ไม้ถูพื้น อันนี้นักเรียนเรียกว่าอะไร
อุปกรณ์ที่ใช้
กระทะโอ้ยไม่ใช่
ใส่ขยะ
ที่ใส่ขยะ
จากขยะครับ
ที่ตักขยะค่ะ
ขยะ เออ นะคะ ที่ตักผงหรือที่ตักขยะที่นักเรียนเรียกนั่นแหละนะคะ ถูกต้องนะคะ กับผ้าขนหนูนะคะ ทำความสะอาด มาดูอันแรก มาดูอันแรก ไม้กวาดดอกหญ้า ไม้กวาดดอกหญ้ามันมีลักษณะการใช้งานยังไงนะคะ ตอนนี้ให้ทุกคนปิดไมค์ค่ะ
เขาจะรูป
ตอนนี้ให้ทุกคนปิดไมค์
เออ
อ่ะ ตอนนี้ให้ทุกคนปิดไมค์นะคะ มาดูอันแรกไม้กวาดดอกหญ้านะคะ ไม้กวาดดอกหญ้าลักษณะการใช้งานเป็นยังไง มันใช้กวาดฝุ่นละอองนะคะ หรือเศษขยะชิ้นเล็กๆนะคะ บนพื้นที่มันแห้งด้วย อย่าเอาไปกวาดพื้นที่มันเปียกนะคะ ไม่งั้นดอกหญ้ามันจะหลุดนะคะ ดอกหญ้ามันหลุดมันพังมันผุนะคะ ต้องเป็นพื้นไม้ธรรมดานะคะ หรือพื้นซีเมนต์เรียบๆที่บ้านเรานะคะ หรือพื้นหินอ่อนนะคะสำหรับลักษณะการใช้งานนะคะ นักเรียนจำไว้ด้วยนะคะ ที่คุณครูสอน เพราะนักเรียนจะได้ต้องไปทำแบบฝึกหัดนะคะ มีให้ทำในแบบฝึกหัดนะคะ ลักษณะการใช้งานเนี่ย นักเรียนจะต้องได้ไปเขียนในแบบฝึกหัดนะคะ ว่ามันใช้งานยังไงนะคะ ทีนี้วิธีการดูแล วิธีการดูแลไม้กวาดดอกหญ้า ดูแลยังไง กำจัดฝุ่นออก เวลากวาดเคยกำจัดออกไหม ไม่เคยนะคะ แขวนหรืออาจจะพิงฝาผนังนะคะ คุณครูจะเคยบอกนักเรียนเสมอเลยเวลาที่อยู่ห้องเรียนนะคะ ใครเอาไม้กวาดมาวางแบบนี้ ส่วนมากที่เห็นเลยจะเอาด้านไหนลง เอาด้านดอกหญ้าลงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันผิดนะคะ เอาพิงฝาผนังเอาด้ามขึ้นนะคะ ถ้าตัวไม้กวาดเปียกชื้น ถ้าเกิดเผลอไปกวาดที่มันมีน้ำนะคะ ให้เอาไปผึ่งแดดให้แห้งซะก่อนนะคะ นี่คือวิธีการดูแลไม้กวาดดอกหญ้า มาดูไม้กวาดหยากไย่ ลักษณะการใช้งานของไม้กวาดหยากไย่เป็นยังไงนะคะ หรือเขาใช้เสี้ยนตาลนะคะ หรือเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไม้กวาดเสี้ยนตาลนะคะ มันเป็นเสี้ยนตาลนะคะ เหมาะเหมาะสำหรับกวาดหยากไย่บนเพดานนะคะ บนเพดานสูงๆอืมเพราะฉะนั้นด้ามของเขามันจะยาวเห็นไหม ด้ามของเขามันจะยาวเพราะเพดานมันอยู่สูงนะคะ มาดูวิธีการดูแล นะคะวิธีการดูแล กำจัดหยากไย่ออกจากไม้กวาดให้หมดซะก่อน ไม่ใช่กวาดหยากไย่มาขาวเต็มเลย ขาวเต็มไม้กวาดก็เอาไปชันไว้อย่างนั้นแหละนะคะ จะต้องเอาหยากไย่ออกจากไม้กวาดให้หมดนะคะ แล้วนำไปเก็บโดยวางด้ามลงนะคะ ตั้งพิงกับฝาผนังนะคะ หรือวางราบกับพื้นก็ได้ ให้ชิดกับฝาผนัง นะคะ วางวางลงให้ราบกับพื้นเลยนะคะ แต่เอาไปชิดชิดฝาผนังไว้นะคะ วิธีการดูแล ไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้นเป็นยังไง นะคะ ไม้ถูพื้นก็บอกอยู่แล้วนะคะ ก็คือไว้ถูพื้นนั่นแหละนะคะ พื้นที่มันกว้างๆไม่มีซอกนะคะ ไม่มีซอกมุมนะคะ เพราะว่ามันอันใหญ่มันเข้าไปในซอกเล็กๆไม่ได้นะคะ จะต้องถูพื้นกว้างๆนะคะ วิธีการดูแลทำยังไง สะบัดฝุ่นละอองออก นะคะ ถ้าเกิดมันเปียกชื้นก็เอาไปผึ่ง ให้แห้งนะคะ ไปผึ่งให้แห้งก่อน แล้วก็ค่อยนำไปเก็บไว้นะคะ ไม่งั้นมันอับชื้นขึ้นลา ขึ้นเห็ดขึ้นลานะคะ อ่ะที่ตักขยะหรือที่ตักผงนะคะ ที่นักเรียนเรียกที่ตักขยะนะคะ ลักษณะการใช้งานก็คือ ก็บอกอยู่แล้วมันใช้ตักผงนะคะ ตักผงตักขยะนะคะ ชื่อมันบอกอยู่แล้วก็คือใช้ตักเศษฝุ่นผงแล้วก็เศษขยะทั่วไปนะคะ ถ้าเกิดจะดูแลล่ะ ดูแลอันนี้ล่ะ อยู่ห้องเรียนเราเคยดูแลสักครั้งไหม ใช้เสร็จก็วางวางทิ้งทิ้งไว้ตรงนั้นแหละนะคะ แต่มันมีวิธีการดูแล ดูแลยังไง ล้างให้สะอาด ผึ่งลมให้แห้ง แล้วค่อยนำไปเก็บนะคะ ในห้องเรียนเราเคยทำไหม ไม่เคยเลยนะคะ ใช้เสร็จวางเลยนะคะ แต่ ที่ถูกต้องเลยต้องล้างให้สะอาดผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็ค่อยนำเก็บเข้าที่นะคะ วิธีการดูแลของเขา ผ้าขนหนู นะคะ ผ้าขนหนู ลักษณะการใช้งาน หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าผ้าขี้ริ้วใช่ไหม ถ้าเกิดมันเอาไปเช็ด โต๊ะเช็ดอะไรที่มันเปื้อเปื้อนนะคะ เขาก็เรียกผ้าขี้ริ้วนะคะ หรือมันเป็นผ้าขนหนูนั่นแหละนะคะ ลักษณะการใช้งาน ก็คือชุบน้ำหมาดๆใช้ถูพื้นหรือเช็ดประตู เช็ดโต๊ะเก้าอี้ที่มันเปื้อเปื้อนนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เปื้อนน้ำหวานที่ทำหกอย่างเงี้ยนะคะ ต้องชุบน้ำให้หมาดๆไม่ใช่ชุบจนเปียก หยดน้ำติ๋งติ๋งลงนะคะ ไม่ใช่นะคะ บิดให้มันหมาดๆแล้วค่อยไปถูพื้นโต๊ะเก้าอี้นะคะ วิธีการดูแล ดูแลยังไง ใช้ ใช้เสร็จแล้ววางเลยไหม ใช้เสร็จแล้วก็วางอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ใช่นะ เอาไปซัก ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ควรล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ไปผึ่งลมให้มันแห้งนะคะ แล้วค่อยนำเก็บเข้าที่ ถึงเขาจะเป็นผ้าขี้ริ้วนะคะ แต่เอาเขาไปเช็ดถูสกปรกแล้วก็เอาเขาไป ซักไปล้างหน่อยนะคะ เออ แล้วก็ค่อยเอาไปตากผึ่งลมไว้นะคะ นี่ แบบฝึกหัดของนักเรียน นะคะ แบบฝึกหัดของนักเรียน ไม้กวาดดอกหญ้า บอกไปแล้วเมื่อกี้ ลักษณะการใช้งานใช้งานยังไง ถ้าเกิดจำไม่ได้นะครับ ว่าไงครับ
หนูขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยครับ
อ่ะไปเลยค่ะ เออ <laughs> นี่มารยาทดีมากเลย เห็นไหมปวดเข้าห้องน้ำขอเข้าห้องน้ำด้วย
หนูทำเสร็จแล้วหมด หมดแล้วค่ะ
ถูกไหมคะ คิดว่าทำถูกไหม เหมือนกับเหมือนกับที่คุณครูอธิบายไหม ถ้าเหมือนก็ถูกนะคะ อ่ะ ใครจำไม่ได้หรือใครเขียนไม่ทันจดไม่ทันนะคะ แนะนำให้เปิดดูวิดีโอย้อนหลังครูนะคะ เดี๋ยวครูจะอัพวิดีโอย้อนหลัง เขียนไม่ทันกด stop ไว้ กดหยุดไว้ แล้วก็เขียนตาม นี่บอกแนวทางอย่างดีเลย นักเรียนง่ายมากเลยค่ะ เออ เรียนวันนี้ง่ายมากเลย ได้คำตอบไปด้วยนะคะ อ่ะ มีอยู่กี่อย่าง หนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามอย่างเองนะคะ มีอยู่สามอย่างเอง ให้เขียนมาให้ถูกต้องนะคะ เขียนมาให้ถูกต้อง อ่ะ คำถามก่อนจะจากกัน ก่อนจะเลิกเรียนวันนี้นะคะ การดูแลอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านมีประโยชน์อย่างไร
ด้วย ไม่เห็น
ขอเลือก ขอเลือกใครเป็นคนตอบดี เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อน
ไม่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 เราไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา <laughs> ปาริชาติเลย ปาริชาติบอกไม่เอา แต่ขอเอาปาริชาติหน่อย
คือ
ปาริชาติ ถ้าเกิดเราดูแลอุปกรณ์การทำความสะอาดบ้าน ดูแลไม้กวาด ดูแลไม้ถูพื้นของเราอย่างดีเนี่ย มันมีประโยชน์ยังไงคะ
กล่องยี่ใส่ว่า
มันมีประโยชน์ใช้งานได้นาน
เออ ใช้งานได้นานขึ้น ใช่ไหมคะ มันไม่พังง่ายนะ เออนี่
เริ่มจาก
ปาริชาติตอบตรงประเด็นมากเลยค่ะ ยืดอายุการใช้งานของมันนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ไว้ใช้ได้ยาวนานนะคะ ไม่ได้เปลืองเงินไปซื้อใหม่
ยาวนานไปถึงชาติหน้าเลยค่ะ
เออ ดูแลวิธีดู รู้จักวิธีดูแลรักษาประหยัดค่าใช้จ่ายเห็นไหม ถ้าเกิดมันใช้ได้นานเราก็ไม่ต้องซื้อใหม่ ใช่ไหมคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเงิน
ว่าวเหลนนี่
อ่ะ นักเรียนสรุป สรุปบทเรียนให้ครูหน่อย สรุปบทเรียนให้คุณครูหน่อยค่ะ ให้นักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะ
โอ้ย
การทำความสะอาดบ้าน
การทำความ
การ ทำความสะอา
สะอา ด
ดบ้าน
ความ ใช้อุปกรณ์ให้เหมาะ
ให้
สม
ใช้
วิธี
พอ
ต้อง
รัก
พอ เดี๋ยวเลือกทีละคน เลือกทีละคนดีกว่า เลือกทีละคน
ครูค่ะ หนูว่าบ่ทันโม
อ่ะ เลือกทีละคนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้
ไม่
อ่า อิง อิงอยู่ไหนลูก อิงมาเข้ากล้องหน่อย อิงอยู่ไหน อ่ะ ให้อิงเป็นคนอ่านให้เพื่อนฟังค่ะ
การ
การทำความสะอาดบ้านควรเลือกใช้อุปกรณ์
เสียงหายใจอีกไหม
ให้เหมาะ สมกับการ และ ใช้อย่างถูกวิธ
กับน้
ี พร้อมเก็บบำรุงรักษาอย่างถูกต้องหลังการใช้งาน จะช่วยให้อุปกรณ์ทำความสะอาดนั้นมีอา
ำมีอายุ
มีอายุการใช้ได้นาน
ใช้งานได้นานนะคะ อ่า จบบทเรียนนะคะ จบบทเรียนนะคะ พรุ่งนี้ อ่า นักเรียนฟังดีๆนะคะ นักเรียนฟังดีๆ พรุ่งนี้ คุณครูติดภารกิจที่โรงเรียนนะคะ คุณครูติดภารกิจที่โรงเรียน
อ้าว
ไม่ต้องคิดถึงคุณครู
วันนี้ไม่ได้เรียนเหรอคะเออวันพรุ่งนี้ไม่ได้เรียนเหรอคะ
พรุ่งนี้ ใช่ค่ะ ออมสินคิดถึงคุณครูใช่ไหมคะ ถ้าคิดถึงไปหาคุณครูที่โรงเรียนได้
ผมทำเสร็จแล้ว
นะคะ คุณครูติดภารกิจ
ใส่หมวดไปนั่งด้วยค่ะ
คุณครูติดภารกิจที่โรงเรียนนะคะ
อยากเบิ่งอยู่
ว่าไง
ครูคะ ตอนที่ครูโทรมาครูบอกว่าจะเปิดเทอมวันที่หนึ่งเหรอคะ
ว่า ครูบอกว่าไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเปิดวันที่หนึ่ง คุณครูบอกว่าอาจจะได้เปิดเทอม หรืออาจจะไม่ได้เปิดเทอมรอฟังข่าวนะคะ คุณครูไม่ได้บอกว่าเปิดเออ
ค่ะ ท่านผอใช่ไหมคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดได้เปิดคุณครูก็จะแจ้งรีบแจ้งนักเรียนนะคะ นักเรียนอยากมาโรงเรียนใช่ไหม
แจ้งในไลน์กลุ่ม
คะแจ้งล่วงหน้าหน่อยนะคะ
นักเรียนคิดถึงคุณครูใช่ไหม
แจ้งล่วงหน้าหน่อยค่ะ
คิดถึงคุณครูประจำชั้นคนสวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดเปิดเรียนเดี๋ยวคุณครูจะรีบแจ้งนะคะ จะได้มาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ
ค่ะ
เออ
ในไลน์กลุ่มใช่เปล่าคะ
ครับ
อ่า
ครู
สรุป
พี่พี่ครับพี่พี่นนท์กับผม
ใช่ไหมคะครู
ใครถามครูเนี่ย คุณครูไม่รู้เลยให้ยกมือหน่อย กดสติ๊กเกอร์ยกมือใครจะพูดนะไม่รู้เลย แพรวา แพรวายกมือ แพรวาค่ะ หรือ หรือกดค้าง กดค้างแน่เลย
ไม่เลยออกได้ค่ะ
สรุปแล้ว สรุปแล้วพรุ่งนี้นะคะ คุณครูของดการเรียนการสอนนะคะ ใครที่สามารถทำแบบฝึกหัดก่อนได้ นักเรียนทำแบบฝึกหัดก่อนคุณครูเลย อ่า เข้าใจไหมคะ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวคุณครูจะมาสอน
ทำได้ ครูคะ ครูคะเหลืออีกหน้าเดียว
คุณครูจะมาสอนย้อนหลังให้นะคะ คุณครูจะมาสอนย้อนหลังให้ อ่า โอเคไหมคะ ใครสงสัยอะไรไหม
ไม่ไม่มีคร
ค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ับ
ไม่มีใครสงสัยเลย อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะจบการเรียนการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนกดรูปหัวใจให้หน่อยค่ะ กดรูปหัวใจเยเย
กดตรงไหนอะคะ
มันจะมีรูปรูปคนน่ะ รูป
เออผมเอง
รูปหน้ากลมๆ อ่า เห็นไหม กดหัวใจค่ะ กดหัวใจค่ะ วัชรพลเห็นไหมลูก กดหัวใจค่ะ
ไม่เห็นอ่ะ
มันจะมีรูปหน้าคนกลมๆอยู่ข้างล่างไง หน้าคนกลมๆอยู่ข้างล่าง
มันเป็นขีดขีดสามจุดนะโอม
มันเป็นขีดขีดสามขีดค่ะ บอกเพื่อนหน่อย
ขีดสามจุดตรง
ได้แล้ว
อ่า
ตรงทาง
มาแล้วมาแล้วปาล์มเห็นไหมบอกปาล์มหน่อยลูกอยู่ตรงไหนขีดสามขีดลูกจุดจุดสามจุด
ซ้าย ทางซ้าย
จุดสามจุดอยู่ทางซ้ายเหรอใช่ไหม
ซ้าย
กดหัวใจค่ะ กดหัวใจไม่ให้กดยกมือ กดหัวใจ เร็วๆจะถ่ายรูป
ครูมาเองครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณครูกดก่อนของคุณครูอยู่ไหนล่ะอ่ะยังกดยัง วัชรพลกดหัวใจ วัชรพลกดหัวใจ อดิเทพกดหัวใจค่ะ จะถ่ายรูปค่ะเร็วๆมันมันหายต้อง
อ้าวครูครับพี่โบแกล้งผม
เดี๋ยว ขอ ขอรูปสวยๆก่อน ขอรูปสวยๆ คุณครูเปลี่ยน เปลี่ยนอันนี้ก่อน ก่อนเราจะจากกันเราคุณครูแต่งหน้า คุณครูขอแต่งหน้าก่อนค่ะ เดี๋ยวนะ
อ่า
ครูขอแต่งหน้าก่อน
เอา
โอเค คุณครูชอบ โอเค อ่ะ กดหัวใจใหม่ค่ะ กดหัวใจใหม่ แล้วก็ยิ้มสวยๆ จะถ่ายรูป ยิ้มสวยๆ ไหนใครใครยังไม่ขึ้นกล้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ่อ ใครหายอ่ะ ใครหาย ใครหาย เดี๋ยวนะ แพรวาไปแล้วเหรอ แพรวาอยู่ไหม
คุณแปลว่าไม่อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ มีแค่นี้ใช่ไหม
แค่ว่าเขาไปแล้ว
อ่ะไปแล้วเอาใหม่ค่ะ งั้นมีแค่นี้ อ่ะหนึ่งสองสามถ่ายสวยๆ กดหัวใจค่ะ แล้วก็ยิ้มค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
ยิ้มค่ะหนึ่งสองยิ้มค่ะ แล้วก็กดไลค์ค่ะ กดไลค์ กดไลค์ค่ะ
กดไลค์นะกดไลค์กดไลค์
โอเคค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็พอ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
เอาปไปไหน เอาปปิดมา